ก็โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมโอ๊คนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนซื้อสคริปต์ XENON HUB นะครับผมแล้วก็มารีวิวนะครับผมก็สคริปต์มีราคา ร้อยยี่สิบ บาทนะผมแค่ ร้อยยี่สิบ บาทเองนะครับผมก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บ XENON HUB นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็โอเค ก็ตัวรันนะครับ สามารถใช้ได้กับทุกตัวรันนะครับผมอ่าไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นตัวรันไซแนปอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าตัวรันอะไรก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะรันให้ขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะจะค้างแป๊บหนึ่งนะครับผมเวลากดรันนะ อ่านี่นะครับผมมาแล้วผม Xenon วี หนึ่ง นะครับผมก็ประมาณนี้นะผม ผมจะลอง auto farm เลยนะผมอ่าเปิดมาตรงนี้นะผมแล้วก็ auto farm level นะ อ่า auto farm mode ก็คือปรับได้นะครับผมนี่ นี่นะครับผม ประมาณนี้นะ นี่ผมจะปรับเป็นโหมดโหมดเอ่อโหมดอยู่โหมดโหมดอันนี้นี่โหมดสอง อ่าแล้วก็ปรับเป็นแปดเป็นเก้านะครับผม แล้วก็ให้เราเลือกอาวุธนะครับผม ก็อาวุธก็จะเป็นคาตานะนะครับผม นี่ ก็จะตีให้อย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ อ่าเลือกอาวุธแล้วก็จะตีให้นะครับผม ก็ถ้าใครอาวุธไม่ขึ้นนะครับผม ก็กด refresh to นะครับผมอ่า สมมุติจะใช้บอมบอมนะครับ อ๋อบักนะทุกคนอันนี้ไงมาแล้วนะทุกคน อ่าแล้วก็ถ้า skill มันไม่ออกนะผมอยากให้มันกดใช้ skill ให้แล้วก็ไปที่ setting นะครับทุกคน แล้วก็เปิดนะครับผม อ่ะนี่นะ แล้วก็เปิดไว้เลยนะผม คือการ auto skill นะ โอเค ส่วน auto stat ก็คือสมมุติเราได้แต้มมา มันก็จะอัพตามที่เราตั้งไว้นะผม สมมุติผมจะอัพ defense นะครับผม อ่ะ นี่นะผม ดูดูมันอัพ stat ให้แล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ defense ผมเป็นสิบหกแล้วนะทุกคน อ่ะ ปิดไป แล้วก็ต่อไป teleport นะ ไป warp ไปเกาะอื่นนะครับผม อันนี้ก็เกาะเกาะมนุษย์เงือกนะทุกคน ประมาณนี้ เกาะเชฟ อ่า เกาะอันนี้เกาะซันจิใช่ไหม น่าจะใช่นะ ประมาณนี้นะทุกคน สกายเปียนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไป Sea of Dust ก็คือเกาะทะเลทรายนะทุกคน Selective Fruit ก็คืออันนี้คือจะซื้อผลปีศาจให้เมื่อเรา เมื่อเอ้ยไม่ใช่ดิ มันจะซื้อผลปีศาจให้เพื่อเมื่อผลนั้นมันขายนะ ถ้าเรามีตังพอมี gem พอนะผม มันจะซื้อให้เลยนะทุกคน สมมติผมจะซื้อไอ้ผล ผลมังกรนะทุกคน ก็กดอ่าสมมติเป็นไอซ์แล้วกันนะ กดกด auto snipe นะผมอ่ะพอมันขายปุ๊บมันจะ warp ไปซื้อให้เลยนะครับผม Semi God ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ เหมือนว่าจะตีไม่เข้าหรือเปล่าไอ้พวกมันเนี่ยดูแบบ อ้าวตีเข้านี่หว่า น่าจะใช้ไม่ได้มั้งทุกคน โอเค บูโซฮาคิ คือใส่ฮาคิให้อัตโนมัตินะครับนี่ ประมาณนี้ ต่อไปนะทุกคน Infinity เกปโปกระโดด เกปโปได้รัวๆนะผม นี่นะทุกคน ก็มันก็จะไม่หมดนะทุกคน ประมาณนี้นะผม ก็อันนี้ก็วิ่งเร็วเหมือนใช้ไม่ได้นะผมไม่รู้ทำไมนะ นี่ก็กระโดดใช้ไม่ได้ แต่บินได้นะทุกคนนี่ ก็บินได้เป็นอย่างนี้ประมาณนี้เลยนะผม ประมาณนี้บินได้นะทุกคน อันนี้นะผม อ่ะ บินได้อย่างนี้เลยนะทุกคน บินได้ อ่า เวลาถึงพื้นก็ อ่า โคตรเร็วเลยนะทุกคน โอเค เอ พี เอส Boost ก็ทำให้ภาพกากนะครับผม ก็ เออผมลืมบอกตรงนี้ไปวิธีปิด ยู ไอ นะกดคอนปุ่ม control ขวานะผม อ่ะ มันก็จะหายไปนะผม อ่ะ ประมาณนี้นะ ผมจะเปิดเปิดปิดปิดให้ดูแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ ก็ เอ่อ เอ พี เอส Boost นะ อ่ะ ผมจะใช้ให้ดูเลยอ่ะ อ่ะ นี่นะผม อ่ะ ทุกคนดู ภาพมันจะกากลงนะผม อัน อันนี้คือผมเปิดเต็มเลยนะ อ่ะ เปิดเต็มกับเปิดไม่เต็ม ถ้าเปิด เอ พี เอส Boost มันจะไม่มีอะไรต่างกัน เอ้ย มันจะ มันจะไม่มีผลนะครับผม เพราะว่า เอ พี เอส Boost เหมือนทำให้ภาพแบบกากลงนะผม อ่ะ นี่นะทุกคนดูดิ ถ้า ถ้าคุณเปิด เอ พี เอส Boost นะผม แล้วเปิด แล้ว แล้วเปิดภาพเต็มนะผม ดูดิทุกคน เห็นกล้องหมดเลย ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูดิ เห็นไปถึงนู่นเลยนะ อันนั้นเกาะแช้งนี่ เกาะ เกาะอันนั้นเกาะอะไรนะ เกาะลงดันนะ เกาะสกายเปีย โอ้โห เห็นหมดแมปเลยนะทุกคน แต่ถ้าสมมุติเราเปิดสักสองขีดนะ มันจะไม่เห็นนะทุกคน แต่ผมจะเปิดสุดเลยนะทุกคน อ่า ดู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  เห็นหมดเลยนะทุกคน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผม ผมจะลองวาร์ปไปเกาะอื่นๆดูนะครับผม อ่ะ นี่นะผมเห็นเกาะอื่นมาเลยนะผมเปิด เอ พี เอส Boost แล้วเปิดกราฟิกสุดนะครับผม อ่ะ อ่า Auto Farm Player อ่า ลืม ลืม ลืมรีวิวนี้ไปนะครับผม ก็คือ อ่า สมมุติเราจะไปฆ่าคนคนหนึ่งนะครับผม แต่เราขี้เกียจเดินเองนะครับผม เดินไปฆ่าเอง เราก็ทำการ อ่า ทำแบบนี้นะผม แป๊บหนึ่ง รีเซ็ตแป๊บหนึ่งนะครับผม เราก็ทำการ อ่า เลือกชื่อคนนะครับผม สมมุติจะไปหาคนนี้ปุ๊บ แล้วกด Auto Farm Distance ก็คือเวลาเราว่าไปให้อยู่ไกลแค่ไหนนะครับผม จะเอาสักสี่แล้วกัน แล้วก็ให้ใช้อะไรฆ่าเขานะครับผม ผมจะใช้คาตานะแล้วกันนะครับผม แล้วกด Auto Farm Player นะครับผม อ่ะ นี่นะผม มันจะว้าไปหาคนคนนี้รัวๆนะครับผม แล้วก็จะฆ่านะ ฆ่าเลยนะครับผม นี่ ประมาณนี้นะผม Spectate Player ก็คือเหมือนเอามุมกล้องไปดูเขาอะครับนะทุกคน อ่ะ แล้วก็จะมาดูเขาว่าเขาทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้เขาก็กำลังกระโดดอยู่นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็อันนี้คือใส่โค้ดทั้งหมดนะครับผม อืม น่าจะไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากซื้อก็ย้ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไว้ให้นะครับผม ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็วิธีซื้อเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็คือแค่ทำการ อ่า สร้างซองอั่งเปาใน True Money Wallet นะครับผม แล้วใส่จำนวนเงินไปยี่ ร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม แล้วก็ตั้งให้ อ่า รับได้แค่คนเดียวนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม